สบายด
สบายดีี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันเบิดทุกคนเด้อเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องเอื้อยเฮาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะ
กับเอื้อยบอมและน้องยูเด้
กับเอื้อยบอมและน้องยูเด้อ
อ
ตอนนี้ก็คือเราหากันเลิกโรงเรียนมาเนาะทุกคนก็เลยว่าตั้งใจมาอัดคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะน้องบอมเนาะซึ่งบ่ฮู้ว่าตอนนี้สิอัดคลิปแล้วหรือบ่พี่น้องก็คือฝนตกเนาะโอ้ยพายุเข้าอีกแล้วทุกคนน่าจะเข้าอันพายุเข้าหน้าหนาวเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น แม่น เริ่ม แม่นแม่น
ก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด
แม้
อเป็นห่วงทุกคนเด้อเนาะ
่น
เริ่มเข้าหน้าหนาวก็นุ่งเสื้อแขนยาวใส่เนาะพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็สุขภาพก็บ่ค่อยดีแล้วได้เนาะน้องบอมเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงผู้ใดก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
โอเคทุกคนก็คือมื้อนี้เนาะน้องบอมน้องยูหั้นน่ะได้ไปเห็นคลิปหนึ่งมาเนาะซึ่งเป็นคลิปที่ไวรัลเลยก็ว่าได้เนาะน้องบอมเนาะ
แม่นยอดวิวทะลุ4ล้านเกือบฮอด5ล้านวิวทุกคน
แม่นก็คือคนทั่วโลกเนาะเพิ่นได้แห่ชื่นชมคนไทยแล้วก็ประทับใจเนาะพี่น้องนั่นก็คือสิ่งเดียวที่จะหยุดคนไทยได้นั่นก็คือเมื่อได้ยินเพลงชาติไทยเนาะพี่น้องโอ้บอกเลยว่าน้องบอมน้องยูเห็นก็หึงแบบว่าประทับใจสุดเลยทุกคนป๊า
แม่น แม่น
มีแบบนี้ด้วยทุกคนเอ้ยเห็นเทื่อใดก็รู้สึกแบบชื่นชมแรงเนาะบอมเนาะ
แม่นทีแรกเราเห็นคลิปนี้นะทุกคนเราคิดว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
แม่น
คิดว่าเป็นรูปภาพซื่อๆทุกคนแต่พอไปสะดุดตาคนทางหลังเพิ่นเหน่งเนาะโอ้จึงคิดออกเลยว่าโอ้พอได้ยินเสียงเพลงมาเข้าใจเลยเนาะว่าเพิ่นยืนเคารพธงชาติทุกคนเป็นภาพที่แบบน่าฮักแฮงทุกคน
แม่นนี่แหละเพิ่นจึงว่าเนาะสิ่งเดียวที่จะหยุดคนไทยได้เนาะสิย่างไปไสก็อย่าพี่น้องได้ยินเสียงเพลงชาติปึ๊บเพิ่นจะหยุดเดินหรือเฮ็ดหยังก็อย่าเพิ่นจะหยุดทันทีเลยทุกคน
แม่น แม่น
เดี๋ยวเราสิไปพาทุกคนไปฟังวิดีโอนำกันก่อนเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง
ถ้าไผเข้ามาแล้วยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องแฟดเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้น้องแฟดเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคน
แม่ทุกคนบ่เหน่งบ่ติงอิหยังเลยก็เดี๋ยวแหมอยู่ซื่อๆเลย
แม่น
ก็ได้เขียนแคปชั่นไว้เนาะเมื่อคุณครูบอกว่าถ้าได้ยินเสียงเพลงชาติทำอะไรก็ต้องให้หยุด <laughs> หยุด
หยุดนิ่งทันที
พี่น้อง หยุดแบบอีหลีเลยบ่นิ่งบ่ติงเลยค้างอยู่นั่นเลย
อืม เห็นแล้วนะฮักดีเนาะน้องยูเนาะ
แม่น
เนี่ย
<laughs> โอ้ สิ่งเดียวที่จะหยุดคนไทยได้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
ต่างยืนตรงทำความเคารพ
แม้แต่
ต่างชาติก็ยังยืนเนาะ
ต่างชาติก็ยังยืนนำทุกคน โอ้พร้อมใจกันแฮงเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
แล่นๆเพิ่นก็ยัง
ขนาดฝรั่งยังเอ่ย
กลายเป็นคลิปไวรัลในโซเชียลเลยนะคะ ที่ทำให้เห็นความรักชาติของคนไทย ไม่ว่าตอนนั้นจะอยู่ที่ไหนหรือว่าทำอะไรอยู่ แต่เมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทยแล้ว ทุกคนก็ต่างยืนตรงเคารพธงชาติ ไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาติเองก็ยังชื่นชมคนไทยด้วยล่ะค่ะ โดยในคลิปแรกเผยให้เห็นบรรยากาศขณะที่ผู้คนกำลังเดินไปมาซื้อของหรือทำกิจกรรมต่างๆ เมื่อทุกคนได้ยินเสียงเพลงชาติไทย ก็ต่างยืนตรงเคารพธงชาติทันที ไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาติที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว เมื่อเห็นคนไทยเคารพธงชาติ ชาวต่างชาติก็ปฏิบัติตามอย่างไม่รีรอเช่นกัน
คือแบบพร้อมกันแฮงอะเนาะบอมเนาะ
แม่น บางคนก็ฮ้องตามอยู่เนาะน้องยูเนาะ
อืม
สถานที่ต่อไปที่หัวลำโพง ขณะประชาชนกำลังรอเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านนั้น ไม่ว่าทุกคนกำลังจะทำอะไรอยู่ แต่คนไทยทุกคนก็ไม่ลืมที่จะยืนตรงเคารพธงชาติ เมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทยบรรเลงขึ้น
เห็นแล้วเป็นภาพประทับใจเนาะน้องยูเนาะ
หลังจากเพลงหยุดแล้วเพิ่นก็สิค่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหล้วเนาะ
อีกหนึ่งสถานที่หากใครที่เป็นสายวิ่งตามสวนสาธารณะต่างๆ
แม่น
เช่นสวนจตุจักร ก็จะมีการเปิดเพลงชาติในเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา และแน่นอนว่านักวิ่งทุกคนเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติต่างหยุดวิ่งและยืนตรงเคารพธงชาติทันที
อืม โอ้
หรือแม้แต่ที่ตลาดน้ำไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยหรือชาวต่างชาติที่มาเดินเล่นพักผ่อน เมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทยก็ต่างยืนตรงเคารพธงชาติด้วยเช่นกัน
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นจั่งใดกันแด่พี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งวิดีโอจบไปแล้วเนาะ คือบอกเลยน้องบอมน้องยูนี่เห็นจักกี่ครั้งก็รู้สึกแบบประทับใจแฮงเนาะทุกคนเนาะ
แม่น เป็นภาพบรรยากาศที่เห็นแล้วปลาบปลื้มใจเนาะน้องยู
แม่น อันนี้ก็คือสิ่งเดียวที่จะหยุดคนไทยได้เนาะน้องบอมเนาะ นั่นก็คือการได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนั่นเองพี่น้อง
แม่น
คือถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งเนาะน้องบอมน้องยูก็อยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะก็คืออยากไปสัมผัสเบิ่งว่าความรู้สึกที่สิเป็นจั่งใดหลังจากที่แบบได้เห็นสถานการณ์แบบนี้เนาะ
ตอนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแม่นบ่
แม่นก็คือเฮาเองหั้นน่ะได้เห็นแค่อยู่ในจอจังซี่นะทุกคนก็รู้สึกแบบประทับใจและปลื้มแฮงอะเนาะบอมเนาะคันว่าเห็นตัวจริงนี่สิส่ำใดเนาะทุกคน
แม่น
โอ้ยเสียงก็สิอาจฟดๆหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อก็คือช่วงนี้เป็นเวลาที่แบบเพิ่นกำลังเลิกเรียนเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
เสียงรถก็สิหลายๆนึงเพราะว่าน้องแฝดอัดคลิปอยู่ไกลถนนเนาะทุกคนเนาะ
แม่น คันมีอาจารย์ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นสอนน้องแฝดอยู่มหาลัยเนาะทุกคน เพิ่นได้ไปเที่ยวประเทศไทย เพิ่นก็ปลาบปลื้มใจแฮงเพิ่นได้มาเล่าสู่น้องแฝดฟังทุกคน เพิ่นก็ว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วประทับใจแฮงเนาะที่เพิ่นได้ไปเที่ยวประเทศไทยแล้วเห็นแบบนี้เนาะนั่นก็คือตอนที่คนไทยพร้อมพากันลุกขึ้นมาเคารพธงชาติไทยเนาะทุกคน
เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์กันเบิ่งเนาะทุกคนว่าสิเป็นแนวใดเนาะ
จิตใต้สำนึกเมื่อได้ยินต้องยืนให้ความเคารพให้เกียรติ บางคนน้ำตาคลอเมื่อเห็นความพร้อมเพรียงของคนในชาติ คอมเมนต์ต่อไป คนไทยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ เพราะฉะนั้นคนไทยถึงรักชาติกันครับผม
โอ้
คอมเมนต์ต่อมา ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ความภาคภูมิใจของคนไทย เหมือนที่พูดคือความเสียสละของบรรพบุรุษไทย คอมเมนต์ต่อไปเนาะทุกคน คนไทยเป็นคนรักชาติ คอมเมนต์ต่อไปเด้อ นับประสาอะไรกับประชาชนไทย แม้แต่หมูเด้งยังยืนตรงเคารพธงชาติและเพลงชาติไทย
โอ้
คอมเมนต์ต่อไป คนไทยทุกคนเกิดมาต้องรักชาติอยู่ในสายเลือดครับผม
เฮาไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็สิออกเสียงเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยเนาะน้องบอมเนาะก็คือแบบพากันยืนตรงเคารพธงชาติก็คือเพื่อนับถือบรรพบุรุษที่เสียสละเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
โอ้คอมเมนต์
แล้วก็เคารพเคารพชาติเนาะทุกคน
แม่น แม่นเฮาก็เอาคอมเมนต์ประมาณนี้มาให้ทุกคนได้ฟังนำกันเนาะซึ่งออกเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยน้องบอมเนาะ
แม่
ก็
น
เป็นจังไดก็คอมเมนต์บอกกันเด้อทุกคนเด้อเนาะถ้าว่าน้องบอมน้องยูเอ็ดหยังผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัย
เด้อ
เดี๋ยววิดีโอนี้เฮาก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย กูไป